สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาว ชาแนล เนาะพี่น้อง สาวเข่งก็มีเรื่องสิมาบอกเนาะพี่น้องสาวเข่งก็สิได้ อัน เปลี่ยนช่องใหม่เลยนะพี่น้อง บัดนี้ก็เปลี่ยนอีหลีอีหลอเลยพี่น้องเปลี่ยนแท้เนาะเพราะว่าสาวเข่งได้เปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่เนาะพี่น้องแล้วก็ สาวเข่งเอาอีเมลอีหยังใส่ อันแบบอีเมลเครื่องนี้ใส่มันบ่ได้เนาะพี่น้องเอารหัสใส่ก็บ่ได้เนาะสาวเข่งก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนใหม่เลยซะเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็ได้ตั้งใหม่เลยฮอยเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้อัดคลิปอีหยังลงเนาะก็เฮาก็สิเริ่มอัดคลิปตั้งแต่มื้อนี้แหละพี่น้อง ชื่อช่องสาวเข่งก็เข่งล่าสาวลาวเนาะพี่น้องสาวเข่งได้เปลี่ยนเป็นทางการเนาะพี่น้องช่องนี้สาวเข่งก็พี่น้องดนๆสิได้ลงเทื่อหนึ่งเนาะสาวเข่งก็สิมาลิ้นช่องใหม่เลยเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็มีเรื่องสำเนียงเนาะพี่น้องก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเข่งล่าสาวลาวเนี่ยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวเข่งล่าคือเก่าเนาะพี่น้องก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและก็ให้กำลังใจเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องเข่งล่าสาวลาวเด้อพี่น้องสาวเข่งสิเริ่มลงคลิปตั้งแต่มื้อนี้เนาะพี่น้องเป็นต้นไปเนาะ ก็ฝากติดตามเนี่ยเด้อสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง สบายดี